กลุ่มสำรองรักษาระยะห่างไว้ ไปได้ เริ่มต่อสู้กันแล้ว ในหมู่ต้นที่ถูกทำลาย ร่องรอยของต้นนี้ใหม่ที่สุด วีเฮา ตรวจจับค้นหาอย่างละเอียดสิ
ครับ แบ่งปันพลังจิตตรวจจับ
หยุด ทางนี้ ข้างหน้ามีรอยเท้าจำนวนมาก เห็นชัดว่ามีคนเดินผ่านบ่อยๆ พวกโจรคงอยู่แถวนี้ ทุกคนเตรียมตัวให้ดี ไปลุยด้วยกัน
อาจารย์โจเก่งมาก
ปกติเรียนเรื่องทั่วไป ถ้าชอบเรื่องพวกนี้ถึงเวลาแล้วข้าจะสอนให้นะ ไป วีเฮา ระยะตรวจจับตอนนี้ได้ไกลแค่ไหน
ถ้าตรวจจับฝั่งเดียวได้245 เมตรแต่ได้ไม่นานนัก เพราะเสียพลังจิตและพลังวิญญาณมาก
งั้นตรวจจับข้างหน้าที่ตำแหน่ง 11-3 นาฬิกา ดูว่าจะเจออะไรบ้างไหม
ครับ ทางด้านซ้าย มีรอยเท้าลงไปตามเนินเขาฝั่งซ้าย
ถ้าข้าเดาไม่ผิด คงเป็นถ้ำกบดานของพวกมัน เดี๋ยวตอนจะลงมือค่อยดูว่าเป็นพวกทูตแห่งเทพมรณะหรือเปล่า กลุ่มสำรองอยู่กับข้าเป็นกำลังเสริม
ครับ
เสี่ยวเถา
คะ
เจ้าโจมตีหลักนะ
ไม่มีปัญหาให้เราจัดการเอง
เปลี่ยนชุดเถอะ หน่วยตรวจสอบทุกคน ลงมือ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กลุ่มสำรองรักษาระยะห่างไว้ ไปได้ เริ่มต่อสู้กันแล้ว
เฮ้ย
ข้างหน้าปลอดภัย พอเข้าไปแล้ว แบ่งปันพลังจิตตรวจจับทุกทิศ ทุกคนระวังด้วย
ครับครับ
เฮ้ย
แบ่งปันพลังจิตตรวจจับ
ทุกคนเงียบๆไว้ ตามไป ไป ตาม
ตาม